ถ้าใครนะคะเคยเห็นช่องรีวิวอาหารของเรา ก็จะมีช่องแบบว่า TikTok เนาะปีกฝัน Mom Food Lover ถ้าเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบว่าชาบู หรือว่าอะไรที่แบบเอามาต้มเอามาปิ้งเอามาย่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นน้องตัวนี้เลยค่ะทุกคน น้องเตาออโต้ตัวนี้ ซึ่งเป็นเตาแบบเขาเรียกว่าอะไรเตาแสนรัก เออเพราะว่าเราใช้เตาเนี้ยตลอดเลยในการที่แบบว่ารีวิวชาบูอะไรอย่างเงี้ย เออหมาลงหมาล่าอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เพราะว่าน้องตัวเนี้ยทุกคนคือเราใช้มาแบบ กี่ปีแล้วอะไม่แน่ใจนะว่าใช้มากี่ปีแล้ว แต่เราอะเคยแบบซื้อมาแกะกล่อง เพราะว่าเรารู้สึกว่าน้องราคาแบบโอเคเลย แล้วก็สีชมพูน่ารักมากเนี่ยก็เลยแบบซื้อมาทำคลิปแกะกล่อง แต่พอแบบพอทำคลิปแล้วใช่ปะแล้วก็ลองใช้จริงอะเฮ้ยทุกคนมันมันโอเคมากๆเลย เห็นน้องแบบเล็กๆแบบนี้นะ คือเวลาเราต้มอะ เนี่ยทุกคน เนี่ยเขาก็จะแบบว่ามีความลึกเลยกินกันแบบ สองสามคนได้แบบชิวๆเลยอะทั้งๆที่แบบน้องเล็กมากนะ แต่ว่าเฮ้ยใช้งานได้จริง แล้วเราแบบก็เสียบแบบกินแบบนานๆแหละเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยน้องก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ แล้วเราอะชอบตรงที่ว่าเขาอะเร่งไฟอะทุกคนแบบว่าเร่งไฟแบบแยกเตาเออ เราก็เลยแบบโอ๊ยค่อนข้างโอเคเลยแล้วถ้าอยากเห็นว่าเออตอนเราต้มเราเป็นอะไรยังไง ก็แบบสามารถไปดูคลิปอื่นได้นะเราก็รีวิวไว้เหมือนกันว่ามันออกเป็นยังไงนะทุกคน และก็ยี่ห้อที่เราใช้ก็คือเป็นของยี่ห้อออโต้นะคะทุกคนมันสวยด้วยแบบฟรุ้งฟริ้งอะโอ้ยน้องน่ารักแล้วก็แบบทำคอนเทนต์ได้ด้วยกระทะเขาก็ไม่ติดด้วยอะไรเงี้ยแบบเออคือดีทุกคน